อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันขอตั้งชื่อเรื่องว่า กฎระเบียบเปรียบเทียบนะครับ โอเคแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้มี3เรื่องที่นึกขึ้นได้ก็มีสดๆเมื่อเช้าแล้วก็เมื่อวานหรือวันก่อนนะครับเอาเมื่อเช้าก่อนเลยคือไปวิ่งแล้วพอมาถึง รถ เก็บขยะนะฮะก็มีคนกำลังเก็บขยะอยู่ผมก็ขออนุญาตถ่ายรูปปึ๊บกลับมาเพราะว่าปกติผมจะชอบถ่าย ละแวกตอนเช้าอยู่แล้วไม่ว่าคนกวาดขยะ รถเก็บขยะหรือแม่ค้าพ่อค้าที่ออกมาทำงานตั้งแต่เช้านะครับจะชอบถ่ายรูปเป็นสตรีทเก็บไว้แล้วก็ลงสต็อกไว้อยู่แล้วนะครับพอดีเขาเห็นผมถ่ายเขาก็เลยบอกพี่ไปบอกชัชชาติด้วยว่าผลงานไม่มีเลยผลงานไม่ออกเลย ประมาณนี้ คนน้อยคนทำงานน้อยก็คือปัญหาของเขาก็มีอยู่นะฮะแต่เขาก็เลยฝากมาบอก กับอีกในหนึ่งก็คือเขาอาจจะกลัวเกรงว่าเราถ่ายรูปเอาไปทำอะไรอย่างนี้นะฮะ คือตอนนี้มันจะมีการวัดค่า KPI หรือ OKR อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็ดีมันก็คือกฎระเบียบอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้ดูด้วยว่าไอ้กฎระเบียบที่ทำให้คนทำงานกดดันหรือระแวดระวังเนี่ยมันเหมาะสมไหมอันที่สองก็คือเมื่อไม่นานนี้นะฮะมีเรื่องเกณฑ์ทหารแล้วก็มีคนที่มีลูกป่วยมากและต้องแบกลูกไปรับการเกณฑ์ทหารแล้วทั้งสองฝ่ายก็ออกมาให้เหตุผลแล้วนะแต่โอเคผมก็ฟังทั้งสองเหตุผลแล้วเขาก็เข้าใจถึงเรื่องกฎระเบียบนะครับแต่คราวนี้ไอ้กฎระเบียบเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันมีไว้เพื่ออะไรมันยืดหยุ่นได้ไหมแล้วมันทำความเข้าใจกับกฎระเบียบมากน้อยแค่ไหนอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก็คือผมไปในบางสถานที่ที่ต้องใช้ หมวกที่เกี่ยวกับพาทิซิเย่คือทำอาหารนะครับแล้วผมใส่หมวกแก๊ปนะฮะแล้วมันมีความรู้สึกกับบางคนบางกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมผิดที่ผมใส่หมวกแก๊ปมันจะต้องใส่หมวก ประกอบอาหารซึ่งผมก็ คิดในใจว่าไอ้หมวกประกอบอาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นมาทีหลังสมัยก่อนไม่มีหมวกนะฮะเขาก็คงใช้ผ้าพันธรรมดาหรือโกนหัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำไม่ให้ผมตกลงไปในอาหารนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าคนที่พยายามบอกว่าผมผิดในการใส่หมวก แก๊ป ที่ไม่ให้ผมลงไปเนี่ย มันเข้าใจถูกหรือเปล่าเอาเป็นว่า3สิ่งเนี้ยที่ผมจะบอกมันก็คือคำว่ากฎระเบียบและเปรียบเทียบยังไงนะฮะก็คืออย่างนี้ผมอยากจะอันนี้คือทัศนะของผมส่วนตัวนะผิดถูกก็ว่ากันอีกทีผมก็คงจะรับไว้นะครับคือคำว่ากฎระเบียบติดต่อกันกฎ นะฮะทุกคนแปลได้อยู่แล้วมันก็คือตั้งขึ้นมา1 2 3จาก100ข้อ200กว่าข้อแบบพระหรือจะพันข้ออะไรกี่ข้อก็ได้เพื่อทำให้เกิดระเบียบเรียบร้อยในส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะคือการตั้งกฎอะไรขึ้นมาเพื่อให้เกิดผลสิ่งหนึ่งซึ่งมันเป็นผลที่ดี แน่นอนถ้ามันมีกฎและผลออกมามันไม่ดี มันไม่ควรจะตั้งอยู่แล้วนะครับ อันนี้แล้วเราเข้าใจกฎดีมากน้อยแค่ไหน ว่าไอ้กฎที่ตั้งขึ้นมามันทำไว้เพื่ออะไร อย่างผมยกตัวอย่างที่ฟังมาจากเพจท่านอื่นก็ได้นะฮะเกี่ยวกับศาสนาอะไรก็แล้วแต่นิดนึงอย่างเรื่องผมของพระพุทธเจ้าท่านตัดผมโกนหัวเพราะอะไร นะครับโอเคบางส่วนก็บอกว่าเพื่อไม่ต้องดูแลก็ถูกแน่นอนโกนหัวโกนคิ้วนะเพื่อไม่ต้องมาดูแลมากเพราะสมัยก่อนมาดูแลยากแต่อีกส่วนหนึ่งคือเป็นการบอกสถานะหรือการแสดงอะไรสักอย่างซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการคนที่มีผมยาวดูแลผมได้ดีมันก็จะเหมือนกับว่า ประมาณว่าเป็นคนที่สูงศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคือแสดงฐานะกันด้วยผมท่านก็เลยคิดว่าท่านไม่มีผมซะดีกว่าเพื่อไม่ต้องไปแสดงให้ใครรู้ว่าท่านเป็นยังไงก็คือเหมือนกับว่าแปลกจะเรียกว่าแปลกแยกมันก็ไม่เชิงนะเรียกว่าอยากจะบอก กับชาวโลกหรือแสดงอะไรสักอย่างอันนี้เป็นง่ายๆเราทำความเข้าใจหรือว่าในบางสถาบันเนี่ยที่ต้องให้ตัดผมเกรียนผมสั้นนี่เพื่ออะไร เพื่อให้ดูแลง่ายหรือเปล่าหรือเพื่อคุมเพื่อ ตีกรอบไว้หรือว่าเพื่อแสดงอำนาจว่าถ้าใครที่อยู่ในนี้ตัดผมสั้นแล้วแปลว่าเชื่อฟังอย่างนั้นหรือเปล่าหรือเพื่อให้เขารู้สึกไปทำงานปฏิบัติหน้าที่ได้เหมาะสมเหมาะสมจริงไหมไปรบใส่หมวกนานๆแล้วเหงื่อออกเยอะไม่ต้องใส่หมวกหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องพิจารณาว่าไอ้กฎหรือระเบียบที่เกิดขึ้นเพราะอะไรการแต่งกายก็เช่นเดียวกันแต่งกายพระ วันนี้มีสีนู้นสีนี้มากมายมันก็คือผ้าห่อศพสมัยก่อนวันนี้เราต้องมาคิดว่าเอ๊ะมันต้องเป็นสีนั้นสีนี้มันถูกต้องหรือไม่การกินการอยู่เราต้องกินตามเวลาของตอนปฏิวัติอุตสาหกรรมหรือเปล่า คืออะไรก็แล้วแต่ที่กฎมันมีขึ้นมาผมก็ยังเชื่อนะฮะว่าเจตนาที่ดีเนี่ยมันมีแน่นอนว่าทำให้เกิดความระเบียบเรียบร้อยแต่เมื่อมีกฎขึ้นมาเราก็ต้องติดตามดูแลด้วยว่าไอ้กฎนั้นนะมันถูกต้องทำความเข้าใจกันหรือเปล่าไม่ใช่เพี้ยนการเป็นอยู่ก็เหมือนกันการเป็นอยู่ คือกฎหมายแล้วกันในการควบคุมบังเอิญผมอยู่ในอาชีพนี้พรบควบคุมอาคาร เอาลึกๆทุกข้อเลยถ้าไปดูเนี่ย ควบคุมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยความสบายความเป็นอยู่ที่ดีแต่คงไม่ใช่มีกฎมีหนังสือขึ้นมาบางเล่ม ไม่มีเหตุผลอะไรนะฮะแล้วมโนไปว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ทำให้เกิดความร่ำรวยไม่เจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งมันพิสูจน์ได้ไหมทำความเข้าใจได้ไหมอันนี้อยากจะให้เข้าใจถึงความเชื่อถึงความมีกฎมีระเบียบที่ถูกต้องด้วยไม่ใช่ว่าเชื่อโดยหาเหตุผลมาตอบรับไม่ได้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็อยากจะสร้างกฎมาตีกรอบคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับคนที่ถูกกฎ ระเบียบ ที่ดีครอบงำก็ทำต่อไปผมคิดว่าดีแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นกฎระเบียบที่อธิบายไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ถูกต้องนัก ก็ คิดใหม่ แล้วก็ไม่ได้บอกให้ปฏิวัติหรืออะไรถือ แหวกคอกอะไรทั้งสิ้น แต่อยากจะให้ทำความเข้าใจว่าเราควรจะอยู่กับตรงนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ผมเองก็เหมือนกันจะทำอะไรก็พิจารณาว่ามันถูกมันผิดแต่ว่าไม่ได้เอาตัวเองตัดสินนะครับ เอา สังคมเอาโลกที่ว่าเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนตัดสินนะครับ <coughs> อรุณสวัสดิ์ครับ